จบอ่ะ
สะไอ้กบนี่เด้ไอ้
ก็ขอบคุณนะครับ นอนหลับพอดี
สั้นกว่า
ขึ้นจบไว้เดี๋ยวเขาโวยวายนะขอเงินคืน50 บาทมาสัน พี่สิงห์ขอเงินคืนเลยถ้าจบตอนนี้มาสัน
ของกินอยู่
บันนั้นว่าเด้ เท่าไหร่ก็ดูถ้าเป็นน้องๆบ้านสิงห์ไม่ต้องให้น้องแบบ นานเลยสินะ บัดเดี๋ยวเท่าไหร่ไปมาขึ้นชั่วโมงเครื่องเด้ไอ้ซ้ำตาสิตัดไรเออโวยวายเด้ขอเงินคืนเด้ คิดว่าควันจบแล้วนะละควันจบอ่ะ
ไม่ดียินดีคืนเงิน
เออ
อาเกลนะครับภาษาอังกฤษ
น้องๆบ้านสิงห์ชั่วโมงเดียวก็ดู เบื่อขึ้นชั่วโมงเครื่องเด้บ่ยอมปะ สิขอเงินคืนปะบ่ท่านเต็มอิ่มนะ ปกติเพิ่นต้อง3-4 ชั่วโมงเกินไปเด้บ้านสิงห์เบิ่งคอนเสิร์ตเท่านะ
ก็เมื่อคืนก็เป็นการเล่นคอนเสิร์ตที่สบายง่ายมาก ก็ขอบคุณพี่ FC ที่เข้าไปรับชมนะครับ วันนี้ก็ โอ้อากาศดี
โอเค
อากาศดีมาก
ก็มาไลฟ์แค่นิดนึงครับ เดี๋ยวน้องๆจะถ่ายรายการกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้เขาถ่ายรายการกัน
แน่นอนครับรายการนี้สิงห์คะนองนานะครับ เจอกันแน่นอน
สอขนองนิ่ง
อีก เท่าไหร่ล่ะพี่สิงห์เก็บมือได้ล่ะ
ปุบก็เดี๋ยวจะ on air แล้วเดือนหน้าเดือนหน้า
เดือนหน้า
จะทยอย on air ทีละ EP EP ไปคือว่าจนว่าสิได้ฟาดเข่าพุ่นละ โอ้
เฮาบ่สีดิ
ไอ้
บ่สีเลยเหรอ
บ่สี
บอสีฟาดเอาครับ
โอ้โหฟาดเข้า
เจ้านี่เราจะเป็นคนฟาด เจ้าต้องเป็นผู้นำการฟาดเข่า
งานนี่ผ่านว่าไรเพราะว่า มันต้องเยอะ
ไม่พี่สิงห์ถ้าเกิดเขา
เกณฑ์มาเบิดคายเลย
ไม่เครื่องดื่มต้องเยอะอะต้อง
โอ้ยค่าแดกด่ามึงเอ้ยสิมากินแต่เหล้าแต่เบียร์อยู่ในบ้านเรียวดอกงานกู
มี
ผมเกิดขึ้นมาผมไม่ทันฟาดเข้า เกิดขึ้นมามีเครื่องสีข้าว
นั่นล่ะอาชิกรรมมาฟาดเขา
โยนขึ้นโยนขึ้นแล้วเขาก็
เออ
ฟืดฟืดฟืดไป
อืม
คนเอามือไปน่ะขาด
ครับงัด
ปึ๊บ
คน
แขนขาด
ใส่ไหมติ
เลยก็มี
ฟาดใส่ไหมติ
ว่าพื้น FC ต่อหน้าต่อตา
เกิดไม่ทันฟาดข้าวครับ
เออ
แต่ก่อนผมได้ยินยายผมว่าเนี่ยเขาเอาขี้ควายมาทา
แมนทาล้านก่อน
ท่าล้าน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 ปั๊บ
ไม่เป็นหยัง
ให้มันแท่นนั่นเอียงชักอย่างน่ะ
อันให้มันคันมันพื้นกับพื้นปูนคัดมัน
เพิ่มปูน
ให้มัน
ขี้ควายมาท่าล้าน
เพราะว่าเขามันสิได้เก็บกวาดง่าย
อ๋อ
มันสิบอสอันฝังลงไปในดิน
แต่เกิดไม่
คันดินนั่นสิมันเขามันลงจมดินนี่
มันบ่มีผาล้านดิ
เออมันมีผาล้านได้สมัยตะกี้
ยายผมทำแบบนั้นแหละโอ้ถ้าได้กลับมาทำนี่ถือว่า
นี่แหละ เราจะกลับมาทำย้อนยุคด้วย
ตั้งแต่ยายผมอายุ24แล้วว่ะ
ซึ่งมันขังทาง
ตอนนี้80
เขาว่าอยากดูพี่แก๊ปวิ่งลงไปในนาให้ดูหน่อยค่ะ
ผมวิ่งลงไปแล้วครับน้ำเหม็นมาก เขาใส่EM หอยพวกหอยเชอรี่พวกหญ้าเหม็นมากนึกว่าขี้หมู อยากเห็นพี่เลยเซล่าจัง
เอาเก็บเก็บ
เอ้า
ดังยิ้มอย่างเดียว
พี่โซล่ากลับมาดิ เอาแล้วอยากเห็นพี่โซล่าใส่กางเกงยีนลงลุยตมจังเลยค่ะ เอ้าคอมเมนต์นี่ไหมพี่โซล่าดูหล่อมากเลยค่ะวันนี้
ยังไม่ปลอดภัยนะผมไม่มาเฉยสงสาร
เออ
คือตอนนี้แม้แต่ลูกก็ไม่ดูแล
<laughs> ทำไมอ่ะ
เขากลัวโควิด
เขาซากันว่าเราติดโควิดครับ
เขาซาเบิดบ้านนี่เขาไล่ออกจากบ้านนี่ไม่อาศัยออฟฟิศอยู่ด้วยนี่
บ่ติดครับตรวจแล้วครับตรวจแล้วบ่ได้ติดโควิดครับ
พี่โซล่าไม่ได้เป็นไม่ได้ติดนะครับอย่าไปพูดให้แกงั้นนี่ตอนนี้ออกมาบ้านนอนออฟฟิศ
ครับ ครับ
2-3 วันแล้วเนี่ย
นอนออฟฟิศเลยบ่
แม่นครับ
เมตะเลตวนแต่
ทางบ้านมันมาสนใจไง
คือว่าพยาบาลไม่เข้าบ้านเลย
แม่นครับนี่คือสิ่งที่เอโซล่าควรที่ตระหนักอย่าไปเที่ยวมั่วซั่ว
<laughs>
เนี่ย
ไม่ไป
บ่หลับบ่จำ
เชื่อเลยครับ
เข้าบ้านบ่ได้มานอนอาศัยออฟฟิศนี่คันออฟฟิศล็อกนี่คือบ่มีหม่องนอนน่าสิไปนอนวัดก็ศาลาเนี่ย
เขาแหงซากันอยู่เด้ว่าทีมงานจัดหาเด็กให้ซุ่มหำหวานนี่
นั่นไปแล้ว
พญโซล่ากับพญป๊อปนี่ 7,000 10,000เอียงเนี่ย 7,000 10,000เนี่ย คอยบอกว่าย่าแพงบันนั้นเอาจาก1,000 2,000ก็พอแล้ว <laughs> มีว่าเคยจัดหาเด็กให้น้องๆว่าเวลาไปคอนเสิร์ตอ่ะ
โครงการจัดหาเด็ก
ว้าว
พูดได้แล้วมันไปบอกให้เขาเสียหายถึง
บ่รู้ครับ
เขารู้
คันว่าจัดหาในห้างนี่คืออยู่
เด็กเอ็นเข้ามา 1,500เอง
แม่นบ่ ซุ่มเด็กน้อยมันบ่กล้าดอก
เองสั่น แล้วถือขวา แล้วก็ออก
เออ
โอ้แอดมินเป็นแอดมินสิคือผู้จัดหา
ไม่มี
ได้ค่าได้หนาอะไรเนี่ย
บ่มี
โอ้7,000มันแพงโพดเด้อกูจะบอกให้
ค่าได้ไหนอะไร
ว่า7,000มันนอนขึ้น
หรืออาศัยค่าได้หน้าคือ
มันนอนคือไม่ได้หรอ
มึงคือโหน้องมึงคือโห7,000นอนขึ้นน่ะ คัน7,000นั่นมันเบิดตองสองคนพุ่นเด้นั่นน่ะ
ว่า7,000มื้อเสาร์มันยังกลับ
โอ
เด็ก้เอ็นเข้ามาแค่1,500 รู้ไม่จริงอย่าพูดมา
ย มันพูดไปมั่วไงไปปั่นข่าวมั่ว
พูดไปมั่ว
ต้องถามผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่
อาจารย์ผมครับอาจารย์ผม
อาจารย์
อาจารย์ผม
เด็กเอ็นนี่ยังสิ
เด็กเอ็นมา4 ชั่วโมง1,500นะครับ 7,000 ผู้ข่าวมาจากไหน
แม้แต่เด็กออฟ 7,000 10,000ก็ยังว่ากูยังว่าแพงอยู่ดิกูยังเสียดายเงินอยู่ ไปลงอ่างกับสิบัง 2,500 3,000หนึ่งดีกับผู้งามอยู่ <laughs> มึงยิ้มหยังแก๊บมึงไม่มีโอกาสนั่นดอกบอกเลยมึงติ่งคิงไว้ดอกซองนี่
ผมไม่ทำอยู่แล้ว
เพราะว่า
บอกเรื่องยิ่งเก็บเงียบเลยนะ
ถาดร้อยมากเลยล่ะ
ผมต้องมี
เงียบกิ๊บ
เจ้าสิมีโอกาสอยู่ประมาณอายุ60 ประมาณ
ผม
ป้านก็หวานถนน
ต้องมีภาระที่พ่อแม่ต้องเลี้ยงดู
เนี่ยเป็นลูกที่ดีกันมาทันที
โดนแชร์มามันจะไม่คุ้มกับสายชีพของผม
อันนี้เนี่ย
คือต่อให้เขามาถอดแก้ผ้าต่อหน้าผมนี่ผมคว้างบักจกใส่หัวเลยนะ
เนี่ย
คือคนมัน ถ้าบอกตามตรงผมเกิดมาผมอุ้มพระพุทธรูปออกมา ดูสิ ผมเป็นคนที่มีบุญกับชาติมาเกิดคนมีบุญกับชาติมาเกิด ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องพวกนี้ หลายๆคนเนี่ยอย่างเช่นพี่โซล่านี่อาธรรมแต่ผมหน่อยสายธรรมะ
เนี่ย
อาธรรมกับธรรมะมันคนละอย่างกัน
โอ้คนเนี่ยอาธรรมบอกคนเนี่ย
นี่
โอ้
โห
ไอ้ตัวแต่ว่าปากบอกเรา มีจีรีเลย
พี่โซล่าเป็นคนที่ขี้อายนะครับแล้วก็
พ่ออยู่ไหนหนูอยากไป
ไม่ค่อยเอ้ายามี่บ่
ยับมี
ยามี่มาดิลูกอยู่นี่แหละทุ่งนาวัดทุ่งเศรษฐี ก็ แกดูแลน้องๆมากี่ปีแล้วอยู่กับบ้านสิงห์มา
พ่อทำไมไม่ไปนอนกอดหนูเมื่อคืน
2-3 ปีแล้ว
3 ปีกว่าครับ
เกือบ3 ปีแล้วนะครับ ได้เมียจากคนไปมาอยู่บ้านสิงห์นี่
บัวครับ
บ่ท่านไหนอยู่ครับพี่น้อง
มีแต่คนตัวครับ
มีแต่ผู้สาวตัวแล้วครับ
มีซี่ยังตัวเก่งครับ
FC นะครับผู้ใดรู้ว่ามาตัวพี่โซล่าเด้อผมเสียอย่างดีดเลยนะครับ อย่าหาเฮ็ดเล่าครับเดี๋ยวตัวเล่าเบิ่งแล้วคนงอมๆแงมๆเด้ครับมาป่วยความรักให้เล่าแล้วก็ทิมเล่าไปไหมครับ นี่แหละหลายหลายครั้งหลายครั้งแล้วที่เห็นไอโซล่าโอคัก
ส่วนมากมาหลอกให้อยากแล้วก็จากไป
นี่ ใช่สดลูกหนึ่งนะครับพี่โซล่านะครับ ผมบอกแล้วอย่าไปมักผู้หญิงผมบอกเลยว่าคบผู้ชายดีกว่าชัวร์
พ่อแบบนี้ผมก็ประกล้าศไปงานนะ
<laughs> นะผู้หญิงน่ะตัดออกไปคือเขาบ่ค่อยมักเขาจริงดอกเขามาหลอกให้ยาแล้วก็จากไปโซล่าเจ้าเสื้อข่อยเจ้าอย่าไปหามักผู้หญิง
ก็สิว่าแก๊บแก๊บอันนี้พี่เหนื่อยก็สิ ผมจะอยู่ได้ปะเนี่ย
เออ
พี่ขอนอนพักก่อนนะพรุ่งนี้ค่อยกลับเนาะ
<laughs> เถียงหน้านิกบากีไอ้นิกมาแล้วพี่นิกอยู่ไสมือนี่ไปทายพวกว่า
ใช่สิ
ไปทายอันปฏิทินสิงห์เรคคอร์ด บ่แล้วดอกเถียงหน้าเจ้าพี่นิกให้เบิกงบไปอันบอกว่าสิให้ไปซื้อเถียงหน้ามาให้เด้อพี่นิกเด้อจังใดกูมาเป็นจังสี่บัดนี้ได้ให้เด็กหน่อยมาเฮ็ดอีกบัดนี้เอาสังกะสีจักว่าอยู่ค่า คือซื้อศาลามาแล้วก็แล้วไหม มาตั้งไว้นะไหม
มันน้อย
ฮะ
มันน้อยว่าสั่น
นั่นครับ หันมันสิได้บล็อกเดียวครับมันซื้อมามันได้บล็อกเดียวเนี่ยอันนี้มันได้สองบล็อก
มันนั่งว่าหกคน เออมันจะได้บล็อกเดียวมันจะได้ซ้ำนี่ดิ
โอ้เพิ่นมันบ่ว่ามันบ่กว้าง โอ้เมื่อยกับพี่นิก
เบิ่ง
นี่แหละบ่อินดี้บ่รู้จักดอก
เออ
แต่ก็ทีมงานก็เต็มแล้วนะ
ง่ายกับติมหรอ สาระนั่งนี่
ล่องมือดำ
สี่คนนะ
ล่องมือมาดำมึงแม่เดี๋ยวพ่อกันอยู่เนี่ยสำนึก
เดี๋ยวสั่งอีกเที่ยงนึงนี่
หนูมาซื้อของกับแม่
ครึ่งแบบนี้เลย ครึ่งเป็นเส้นเลยแล้วเขียนป้าย
อะไรวะ
ติดไว้ผู้ใดดำมองใดผู้ใดดำมองใด
แม่อะไรนี่แม่ออนพาไปได้ไหม
เออ
กูจะหุ่นนะแม่มึงดิ <laughs> มึงก็บอกแม่มึงว่ามาตัว เออ <laughs> ก็บอกว่าแม่พาหนูไปหน่อย ให้แม่พาไปได้ไหมก็ถามแม่มึงเบิ่งตอนเนาะที่มาถามพอจังไดพออยู่นี่ไหม
รับพี่มาร์กมาด้วยเลย
นี่แหละกูบอกสิเสียดดิน โว้ยว่าเด้ มาด่ากูเด้หมู่บ้านด้วยกัน
พ่อไม่รักหนู
ไม่หมายถึงไอ้เจวันนะ
โอ้โห
เอาเสา12ต้นป้าเถียงหน้าอย่างเสา12ต้นแต่นี่ 6 ต้นกับ
ต่างเงี้ยเลย
โอ้ยสาราการประเรียนเลย
6ต้นก็ไงแล้ว
ดาราพอดีหลวงพ่อมาจำศีลหนีเลย
มาแต้ม หมู่บ้านกันนี้ไปจำชิ้นได้ไหมวะ
ศูนย์ปฏิบัติธรรม
พูดอะไร
นี่เตรียมหลวงพ่อเตรียมไปจำศีลหมู่บ้าน
เอาทำงาน
เมื่อวานพี่อ่อนเราเปิดประตู
โอเคน้องๆจะถ่ายรายการแล้วนะครับเราจะต้องยุติไลฟ์สดไว้เท่านี้แล้ว
มันแดดเริ่มอ่อนแล้ว
นะครับขอบคุณก็ฝากติดตามด้วยนะครับสิงห์คะนองนานะครับผมพบกับความ
เพราะ
ฮาความมันนะครับความฟิน
สนุกดูเดือดแน่นอน
นี่แห ละสถานที่เรา
สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าตรานุกปาย
ไม่
เป็นไง
มันมีอีก EP หนึ่ง
สโลแกนสิน้ำปลาร้าตานุกปาย
ขุดห้องน้ำ
น้ำปลาร้าตานุกไปกินแล้วตายไตหายไปข้าง น้ำปลาร้าตานุกไปนะฮะ ขอบคุณที่
อีกครั้งหนึ่งสิสโลแกนเดี๋ยว
น้ำปลาร้าตา
สโลแกนน้ำปลาร้าตรานุกปายครับผม
น้ำปลาร้าตานุกไปน้ำปลาร้าตานุกไปกินแล้วตายไตหายไปข้างหนึ่งครับนี่คือสโลแกนน้ำปลาร้าตานุกไปครับผมครับ
ฝากอุดหนุนหน่อยนะครับ โอ้
เขาบอกใครดีด้วยเหรอ
เมื่อย เมื่อย
มันว่ามันสิขุดท่อส้วมอยู่เด้
เอียงก่อนที่ว่าอันส่วนตันเนี่ยเอาน้ำปลาร้านุกปายไปราดนี่คือว่า
ราดคือมันจะ
ทะลุ
กัดเลย
มันกัดแห้ง
กัด แรงมาก
บ่ต้องใส่เป็ดโปบ่ต้องใส่หยังแล้ว
นี่สนิมแบบนี้นี่
บ่ได้ใส่โซดาไฟยาก
นี่สมครนี่เนาะ
อืม
สนิมเกลือใช่ไหม
อ่า
เราเทลง ถัง
เออ
จุ่ม ไม่เอี่ยม
โอ้โหใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะน้ำปลาร้านุกปาย
การกัดกร่อนของน้ำปลาร้าตานุกไป
สุดยอด
มันจะกัดทุกอนูเนี่ยพวกเซลล์พวกอะไรเนี่ย
อืม อืมคือถ้าใครหน้ามีฝ้ามีอะไรนี่คือทาได้ไหม
ทาได้พี่
โอ้สบายเลย
ถ้าต้องการแบบว่าเอาขาวแบบลอกออกไปเลยอ่ะ
อ่า
มันจะเหมือนแบบแมลงปอลอกคราบเหมือนงูลอกคราบเลย
อืมโอ้โห
ถ้าใช้น้ำปลาร้าตานุกปลาย
เนี่ยผู้หญิงต้องมีติดบ้านไว้
ใช่ครับ
หน้าโต๊ะเครื่องแป้งต้องมีน้ำปลาร้าตานุกปาย
ใช่ครับนี่ใครที่กินบ่อยๆตอนนี้คือ
แปรงฟันเลย
ลองไปให้หมอสแกนเอ็กซเรย์ท้องดูลำไส้ดูนะครับ
อืม
ตอนนี้ขาวเหมือนกล้วยเลย
ทำไมครับ
มันกัดไง มันกัดไง
อุ้ยดีเป็นแสดงว่ามีผลดีต่อลำไส้
ไม่เลย แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะฮะน้ำปลาร้าตานุกไปนะครับ
เออ
ใครที่ ชอบน้ำปลาร้าที่ สุดๆแบบนี้นะฮะใช้หลากหลาย นะฮะนี่ปล่อยลมแบบนี้ปลาตายหมดนะ นะฮะ เนี่ย เอาเมื่อวานเอามาหยอดประมาณลังหนึ่ง
เขางามเขางาม เออ
ที่นี้เลย
เพื่อให้พวกปลิงพวกอะไรมันตายไงเผื่อคนมาดำนาแล้วมันจะโดนปลิงไงเ
เออ เออ
ผ
เออ
ทไป
ลปรากฏว่าเป็นยังไงบัดนี้
ผลปรากฏว่าตายหมด
น้ำเน่า
น้ำเน่านี่ตอนนี้เหม็นมากผมลงไปดมแล้วเนี่ย
อันนี้คือเอาน้ำปลาร้าตานุกไก่ไปหยอดแล้ว
เพราะน้ำปลาร้าตานุกไปแทนเอี่ยม
โอ้โห โอ้โหสุดยอด
ดีมากนะฮะ นี่ข้าวยังเขียวจะอุ่มไหมน่ะนี่คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะเนี่ย
เออ เออเออ
ใส่ถังแล้วก็ฉีดไปอย่างนี้เดินอย่างนี้
เออเออ
เนี่ยข้าวสวยเลยไหม
เออเออ
น้ำปลาร้าตานุกไปใช้ได้ มีผลดีก็ผลเสียแล้วแต่คนจะปรับใช้นะฮะ
เออเออเออ ดีดีดี
ใช่นะฮะ
พวกแมลงพวกพืชหนีเบิด
นี่หญ้าก็ใช่นะ
อืม
ผมก็ฉีดเมื่อวันก่อน
อืมบ่แล้วดอกมันนี่
แล้วก็ต้นแตนเต้นมึง
ฉีดฮอดยาบ่ดิ
ฉีดหญ้าเมื่อวันก่อนที่จะล่ามาฉีด
เออ
ตายหมดแล้วนี่ ดีมากดีมากใช้หลากหลายมาก
ไปแล้วไปแล้วหนีจาก FC แล้วบ๊ายบายครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ